น่าโมโหมาก นี่คือปลอกปากกาแบบมีขา เอาไว้เหน็บกระเป๋าเสื้อนักเรียน คุณก็คงเคยเห็นใช่ไหม นั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่ง ผมเอาปากกานี่แหละไปโรงเรียน สังเกตเห็นปลอกปากกาเพื่อนหลายๆคน มันคล้ายกับปลอกปากกาผมมากเลย แต่ต่างตรงที่ว่ามันไม่มีขา ตอนแรกก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรมาก อาจจะเป็นคนละรุ่น แต่ยี่ห้อเดียวกัน <laughs> ฮ่าฮ่าปากกาผม limited กว่าคนอื่นใช่ปะล่ะ ไม่ ตอนบ่ายกินข้าวเสร็จขึ้นมาบนห้อง ผมหาปากกาผมไม่เจอ เลยถามเพื่อน เพื่อนมันก็บอกว่า นี่ไงปากกามึง ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ปากกาผม ปากกาผมมันต้องมีขา พอพูดเสร็จปุ๊บ ทุกคนในห้องต่างเงียบกริบ บรรยากาศแปลกๆ ไม่มีใครเอ่ยปาก ทิ้งความสงสัยไว้ในใจผมอยู่หลายชั่วโมง จนกระทั่งมีเพื่อนคนหนึ่งหยิบปากกาที่มีปลอกเหมือนผมขึ้นมาใช้บนโต๊ะตัวเอง ผมคิดในใจว่า เฮ้ย ขโมยปะวะ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปพูดตรงๆ เพราะว่าปากกามันก็เหมือนกันหมดแหละ ผมก็ลืมเลียปากกาไว้ด้วยนะทำใจรักเอาไว้ แม่แล้วจังหวะที่มันลุกออกไปจากโต๊ะ ผมก็ว่าจะเดินไปหยิบดูว่ามันใช่ปากกาผมหรือเปล่า ในใจก็คิดว่าจะดีเหรอ ไปหยิบของเพื่อนมาแบบนั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับขโมยเลยนะเว้ยเออน่ายืมมาแป๊บเดียว พอเพื่อนตอบแบบนั้นผมก็คิดในใจว่าใช่สิยืมมาแป๊บเดียวพอมาดีดมันก็หักแล้วมันหักแล้วมันก็กลับมาต่อใหม่ไม่ได้นะถึงจะมีกาวร้อนมันก็ไม่เหมือนเดิมอยู่ดียืมเข้ามาจริงแต่แบบนี้มันเสียหายนะเว้ยลองคิดดูคนที่โดนดีดหัวปากกาเขาจะรู้สึกยัง ไง โหโคตรเจ๋งมันทำได้ยังไงวะเนี่ยอยากทำบ้างจังหวะที่มันดีดแล้วหายวับไปกับตาเป็นอะไรที่ what โอ้โอ้ ใช้แรงทั้งมือยังหักไม่ได้เลยแต่นี่นิ้วเดียว ขณะที่กำลังตาค้างผมรีบมองไปทั่วห้องหาปลอกปากกาที่ยังไม่โดนดีดโชคดีหันไปเจออันหนึ่งบนโต๊ะเพื่อนตอนแรกก็เล่นด้วยกันอยู่ดีๆกลายเป็นศัตรูกันได้ยังไงอ๋อเพราะตอนแรกเราไล่ดีดขาปลอกปากกาหมดห้องรวมห้องข้างๆด้วยจนสุดท้ายมันก็ไม่เหลือปลอกปากกาที่มีขาให้เราดีดอีกต่อไปและขณะที่ความหวังในการเล่นสนุกกำลังจะหมดลงจู่ๆก็มีเพื่อนคนหนึ่งไม่รู้มันคิดได้ไงหรือไปเอาวิธีจากที่ไหนมามันเอาปลอกปากกาที่ไม่มีขานั่นแหละมาเจาะรูด้วยหัวปากกาคุณจินตนาการตามนะเอาให้รูมันคับๆหน่อยแล้วเสียบหัวปากกาที่เป็นโลหะเข้าไปจากนั้นมันก็ปั่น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 จนมันร้อนไอเราก็นึกว่าเพื่อนกันไม่ทำกันแต่ไม่เพื่อนในตัวดีเลยเพราะว่ามันเอาหัวปากกาที่ปั่นร้อนๆน่ะมาจี้แขนผมโอ๊ย คุณเคยเอาฟักทองมาแกะสลักเป็นหน้าผีไหมครับผมเคยซะที่ไหนล่ะก็ผมคนไทยอ่ะผมไม่เคยหรอกแต่ก็มีวิชาหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ววิชาอะไรที่เราต้องเอาผลไม้ไปแกะสลักอ่ะคุณก็เคยใช่ไหมคุณเอาอะไรไปแกะสลักอ่ะสับปะรดป่ะหรือว่าฝรั่งหรือมะละกอผมขอเดาว่าคุณเอามะละกอไปแกะสลักแล้วกันนะเพราะว่ามันนิ่มดีแกะง่ายมั้งตอนนั้นผมเอามะม่วงไปแกะสลักแต่มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นคือก่อนที่จะถึงวันแกะสลักผมก็ไปซื้อมีดขวานคุณรู้จักมีดขวานใช่ไหม อ้าวไม่รู้จักเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูมันจะเป็นมีดเล็กๆและตรงใบมีดมันจะโค้งจรดไปแหลมถือว่าเป็นมีดหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเลยแหละมันเท่ดิเหรอก็ยังงงตัวเองว่าชอบไปได้ไงช่างมันเถอะจากนั้นก็ไปสอยมะม่วงข้างบ้านมาสามลูกตอนนี้เจ้าของเขารู้แล้วลูกหนึ่งเผื่อทำเสียอีกลูกหนึ่งก็ไว้เผื่อเพื่อนเผื่อมันไม่ได้เอามาแล้วพอถึงวันคุณรู้ไหมผมลืมอะไรใช่ครับผมลืมเอามะม่วงไป <laughs> เออมันเป็นปัญหาในปัญหานะเป็นปัญหาในตัวมันเองปัญหาของมะม่วงไม่ใช่ปัญหาของผม คุณเคยไม่อาบน้ำไปเรียนไหมครับผมเคยโดยเฉพาะหน้าหนาวนะคุณก็เคยใช่ไหมครับบางทีผมก็คิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องอาบน้ำทุกวันก็ได้อย่างเมื่อคืนเนี้ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเหงื่อออกไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ในห้องแค่แปรงฟันล้างหน้าก็พอแล้วแหละไม่ก็เมื่อคืนนอนดึกแล้วมีเรียนเช้าดันต้องไปให้ทันเช็คชื่ออีกต่างหากยังไงยังไงคนที่ตั้งใจเรียนแบบพวกเราก็ต้องเลือกไม่อาบน้ำและไปเรียนอยู่แล้วนะนะอีกอย่างการไม่อาบน้ำเนี่ยก็เป็นการประหยัดเงินและช่วยโลกได้อีกทางหนึ่งด้วย <laughs> ประหยัดทั้งค่าน้ำได้ตั้งหลายลิตรประหยัดค่าไฟได้ตั้งหลายบาทคุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟเยอะที่สุดในบ้านถ้าเทียบเป็นนาทีต่อนาทีนะเพราะมันต้องเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนการที่คุณอาบน้ำสิบนาทีอาจเท่ากับเงินหลายบาทที่ต้องออกไปจากกระเป๋าตังค์ของคุณเห็นไหมแค่เราไม่ได้อาบน้ำวันหนึ่งอะเราก็สามารถเซฟอะไรไปได้ตั้งหลายอย่างสุดท้ายที่เรามาทั้งหมดเนี่ยไม่มีอะไรหรอกผมแค่ขี้เกียจอาบน้ำแค่นั้นเอง คุณล่ะ คุณเคยลอยกระทงคนเดียวไหมครับผมเคยไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะเวลาเห็นคนที่ไปลอยกระทงคนเดียวคุณเคยเห็นใช่ไหมหรือว่าไม่เคยเห็นมีปีหนึ่งผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งมองดูสักพักว่าเขามากับใครหรือเปล่ามากับแฟนหรือเปล่าหรือว่ามากับเพื่อนตั้งแต่เขาเดินมาพร้อมกับกระทงจนเขาแทรกฝูงชนเดินลงบันไดไปใกล้น้ำยกกระทงขึ้นมาขอพรกระนั้นข้างกายเขาก็ยังไม่มีใครในใจผมสงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้น่ารักขนาดนี้ถึงมางานเทศกาลที่โดยปกติทั่วไปแล้วเขาจะมากันเป็นคู่ๆใช่ไหมคุณก็คิดงั้นใช่ไหมปกติเทศกาลนี้ก็ต้องมากันแบบเป็นคู่ไม่ก็เป็นเพื่อนฝูงมากันเยอะๆนี่มาคนเดียวแปลกไหมไม่เหงาเหรอผมลังเลอยู่ว่าจะเข้าไปทักเขาดีไหมเพราะว่าเขาก็ตรงสเปคผมอยู่ไม่น้อยแต่แล้วขณะที่ผมกำลังจะก้าวเท้าเดินไปหาเขานั้นผมก็ได้ยินเสียงที่น่าสะพรึงกลัวดังมาจากด้านหลังของผมว่า
มึงจะไปไหนน่ะ
คุณเคยขอพรกับกระทงแล้วมันคว่ำไหมครับ ผมเคยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรไหมถ้าพรที่เราขอไปลอยไปกับกระทงแล้วมันดันคว่ำกลางทางมันยังไปไม่ถึงจุดที่คนที่มารับพรหรือเทพธิดาที่มารับพรต่างๆจะรับรู้ถึงความปรารถนาของเราจดลงบัญชีเอาไว้แล้วก็ไปส่งให้แผนกที่ทำให้ความฝันนั้นของเราเป็นจริงอาจจะมีการเทียบแต้มบุญแต้มบาปก่อนว่าเออแต้มบุญเราพอไหมที่จะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงเช่นแต้มบุญเยอะแต่ทำบาปเยอะหากลบกันแต้มก็เหลือไม่พอต้องสะสมบุญเพิ่มและปีหน้ามาขอใหม่นะแต่ผมคิดว่าผมก็ไม่ได้ทำบาปอะไรมากมายก็แค่ ฆ่ามดตบยุงโกหกแม่ว่าไม่สบาย โดดเรียน คิดไม่ซื่อกับเพื่อนสนิท เมื่อหักลบกันแล้ว แต้มบุญผมน่าจะยังพอเหลือ ส่วนพรที่ผมขอก็ไม่ต้องใช้แต้มอะไรมากมาย ผมก็แค่ขอให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่งแค่นั้นเอง มันมากมายตรงไหนนะฮะถึงกับต้องทำกระทงผมคว่ำเลยเหรอ พูดไปแล้วก็น่าโมโห คอยดูนะปีนี้ ผมจะไม่ ไม่ไปลอยกระทงเหรอ ไม่อยู่บ้าน ไปเหมือนเดิมแหละ ของกินเยอะดี คุณเคยเข้าค่ายจริยธรรมไหมครับ ผมเคย มันคืออะไรใช่ไหม มันก็คือกิจกรรมหนึ่งที่โรงเรียนจัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาไปอยู่ที่วัดประมาณ สาม วัน สอง คืน โดยเขาจะเปิดคลิปตอนคลอดให้ดู และคาดหวังว่าจะขัดเกลาจิตใจของนักเรียนได้ พร้อมทั้งมีการบิ้วอารมณ์ ทั้งน้ำเสียงและดนตรีคลอ เพื่อให้รู้สึกซาบซึ้งในการที่กว่าแม่จะคลอดเราออกมา เขาก็พยายามพูดให้มีนักเรียนสักคนร้องไห้ให้ได้ ผมก็ไม่ได้จะว่าอะไรหรอกนะ มันก็เป็นวิธีที่น่าจะได้ผลสำหรับบางคนนะแต่ไม่ใช่กับผมแน่นอน ออกแนวรำคาญด้วยซ้ำจะบิ้วอะไรนักหนาขนาดนั้น การที่ผมเกิดมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้เลือกเองนะว่าผมจะเกิดหรือไม่อยากเกิด เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ คุณอย่าพึ่งคิดว่าผมเนรคุณพ่อแม่นะ คือผมก็เป็นเด็กดีคนหนึ่งแหละ ไม่นอกลู่นอกทาง ไม่ทำให้พ่อแม่ต้องเป็นห่วงหรือกังวลหนัก ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ การเรียนก็โอเค เกเรก็ไม่ใช่ ก็เหมือนเด็กธรรมดาทั่วไปคนหนึ่ง แต่การที่คุณจะเอาคลิปแม่คลอดลูกมาทำให้ผมซึ้งเนี่ยนะ ไม่สมเหตุสมผลเลยอะ